สวัสดีเพื่อนๆ เมื่อวานนะเดินทางมา มาถึงบ้าน กว่าจะ มาถึง มาถึงก็ต้องจัดของออกใช่ไหม ของที่เราหิ้วไปแล้วก็เอาออกมาเตรียมซักเตรียมอะไร กว่าจะได้พักจริงๆ 2 ทุ่ม ทำนู่นทำนี่ ผู้หญิงนี่งานเยอะนะ งานจิ๊กจิ๊กจ๊อกจ๊อก งานแบบว่า อะไรที่มันขวางขวางหูขวางขวางตา มันก็ต้องเก็บเข้าที่เข้าทางถูกไหม ผู้ชายมาถึงนะ เฮ้ย หิ้วของ หิ้วของออกมาจากรถ มาวางแหมะเอาไว้ตรงโต๊ะ มีกี่อันก็ช่างอะแบกหอบหิ้วมา มีกี่กระเป๋าก็ช่างอะหิ้วมาวางปุ๊บ แล้วแต่เธอละ เออ นั่งหน้าไอ้ PC หรือว่าคอมเขาอะนะไม่รู้ดูอะไร เราก็เหนื่อยเหนื่อยนะขี้เกียจถามก็ปล่อย อยากจะบอกว่าช่วยฉันหน่อยก็ไม่ได้เนาะ แต่แกจะไม่พูดนะ แกจะนิ่ง เพราะว่า ดูจากสีหน้าเรามั้ง เราเหนื่อยอะ แกก็ไม่พูดไม่อะไร แกก็เฉยๆรู้ว่าเราเหนื่อยแกจะ ถ้าเห็นว่าเราเงียบแกจะไม่ยุ่ง มีแต่ลูกอะนะ เดี๋ยวก็มาซุกหัวซุกอะไรอยู่นั่นนะ เออ เราบอกว่าแม่เหนื่อย บอกว่าแม่เหนื่อย ไม่ฟังนะ จะส่องให้ดูว่านอกบ้านเขาพาหมาตัวเบ้อเร่อเลยนะ เดินตากฝน มองไม่เห็นแล้ว ถ่ายตรงๆไม่ได้นะผิด <laughs> ถ่ายเบลอๆได้ ถ่ายตรงๆไม่ได้ โอ้ยเหนื่อยเพื่อนๆ เหนื่อยเพราะเราอายุเยอะขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้เพราะเมืองไทยเขาเกษียณกันแล้วนะ ที่นี่ยังไม่เกษียณนะ ที่นี่เกษียณอายุ67เมืองไทยอายุ60หรือ62เกษียณ จำไม่ได้แล้วไม่ได้อยู่ ไม่ได้นะไม่ได้ค่อยรู้เรื่องข้อมูลพวกนี้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ยวันนี้ก็ตื่นมาก็ ยังไม่ได้ทำอะไร แต่กินแล้วเพราะว่าหิว เพราะว่าหิว เห็นฝนตกก็เลยออกไปดูฝนหน่อยว่าเออมันตกหนักตกเบา เพราะว่าอยู่ในบ้านจะไม่ได้ยินเสียงฝนนะ ไม่ได้ยินนะ ต้อง อ่ะมองออกนอกหน้าต่างอ่ะฝนเปียกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า จะพูดอะไรอะ มันไม่ได้ยินเลยแหละ เสียงอะถ้ามันไม่ตกขนาด แผ่นดินถล่มทลายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เขาสร้างบ้านแบบป้องกันเสียงข้างนอกข้างในออกอะนะ ดีนะป้าว่านะ ไม่ได้ยินเสียงฝน ไม่ได้ยินเสียงแล้ว พอเงยหน้าขึ้นนั่งอยู่ในครัว เอ้า ฝนตก <laughs> แต่ตอนลุงไปทำงานยังไม่ตกนะ โอเคเพื่อนๆ คลิปยาวทุกทีเลย ตอนจะทำคลิปนี้นึกไม่ออกนะ ตอนพอทำแล้วก็ อ่ะ บ่นเรื่องผัวไม่ช่วยงาน กลายเป็นเรื่องฝนตกแล้ว แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ